สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูคลายร้อนอย่างที่สองมาแล้วนะครับเมนูแรกวีแกนผ่านไปเรียบร้อยเมนูที่สองก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่เป็นนี้เลยครับมะยงชิดครับเดี๋ยวผมจะผัดมะยงชิดกับกุ้งแชบ๊วยกันนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกุ้งผมทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนที่จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเอาครกมาตำ กระเทียมนี่ครับ ผมใส่กระเทียมประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่หอมแดงเยอะหน่อยเพราะว่าอยากจะให้กลิ่นของหอมแดงเนี่ยคลุ้งอยู่ใน เครื่องที่เราผัดครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะตำอย่างนี้นะครับเยอะหน่อย ผมซอยนี้ก่อนเวลาตำจะได้ง่ายหน่อยครับ หนักหอมแดงหน่อยนะครับกระเทียมนิดหน่อยลงตำก่อน กระเทียมติดเปลือกตำก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็หอมแดงครับ อืม โอ้ตามแสบตาเลยโอเคทีนี้ ใบโหระพากับพริกก่อนก่อนที่เราทำอันนี้ผมใส่พริกหน่อยครับ มันฉลับแบบนี้เลย พริกใส่เรียบร้อย โหระพาเด็ดล้างเรียบร้อยแล้วเราก็เด็ดรอเลยครับ กลิ่นหอมของโหระพาเนี่ยก็จะ เรียกว่าเข้ากันกับมะยงชิดนะครับ เอาละเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น นี่มะยงชิดครับ นี่ดีกว่าครับ มะยงชิดก็ทำให้เรียกว่าเออซื้อมาเนี่ยให้เขาไม่งอมมากนะครับให้เขาหามๆนิดหนึ่ง อมเปรี้ยวอมหวานหน่อยครับ ตัดหัวตัดท้ายโอ้โหลูกใหญ่ชื่นใจจัง แล้วก็เทิร์นนะครับจะเทิร์นไปข้างหน้าข้างหลังทำลายทำอะไรก็ได้นะครับตามสะดวกเลย เดี๋ยวจะดูวิธีการหั่นด้วยนะครับว่าเราจะ หั่นให้เนื้อเขาติดอยู่กับเม็ดน้อยที่สุดผมจะต้องตั้งโดยการที่ ตัดอย่างเงี้ยถ้าไม่ไม่นั่นก็ตัดนี้หน่อยนะครับแล้วก็ดูที่ แกนในของเม็ดเนี่ยนะครับว่าเป็นเส้นยาวตรงไหนพอเส้นยาวตรงนั้นเนี่ยเราเอามีด เลาะไปตรงที่ตรงเส้นยาวๆเลยครับ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นเนื้อมากที่สุด เดี๋ยวผมตัดให้เขาตั้งได้ก่อน ทิ้งเนื้อนิดนึงก็จะเห็นแกนลูกแล้ว หั่นเป็นชิ้นที่ไม่ต้อง บางมากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดเขาเนี่ยเขาจะฉ่ำเร็ว หรือสุกง่ายเกินแล้วก็จะเละไปนะครับผมหั่นหนาสักหน่อยครับ เราใส่แบบให้ร้อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ขึ้นได้เลย เมนูคลายร้อนใช้ผลไม้ฤดูร้อนของเราเนี่ยแหละครับ เรียบร้อยเริ่มเลยครับ เราจะใช้น้ำมันก่อนครับผมใช้น้ำมันพืชตราองุ่นเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนี่แหละครับเปิดแล้วใช้ง่ายใช้คล่องเลยละครับนี่เห็นไหมโอเค ใช้น้ำมันเยอะนิดหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ ใส่แบบน้ำมันไม่ร้อนกระเทียมกับหอมแดงครับใส่ลงไปเลย เราจะใช้ความหวานของหอมแดงด้วยนะครับที่จะมา มาทำให้ผัดมะยงชิดละหอมครับ ผัดให้หอมแดงสุกนะครับ เอาละเริ่มจะสุกนะครับ เอาละครับหอมแดงเริ่มจะสุก เริ่มจะสุกเราก็ ใส่กุ้งครับ ทีนี้ก็ผัดกุ้งให้สุกกับหอมแดงให้หอมนะครับ โอเคหอมแดงหอมกุ้งพอสุกหมาดๆผมใส่น้ำปลาครับน้ำปลาทิพรสของเราหอมๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวชิมทีหลังนะครับขอผัดก่อน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลครับ ผมขอ เติมน้ำนิดนึง โอเค เราจะได้ความหวานจากหอมแดงนะครับแล้วน้ำตาลปี๊บ ความเค็มจากน้ำปลากุ้งเราสุกไหม เอาละครับกุ้งสุก หอมแดงเวลาผัดโดนไฟเยอะๆก็จะเปลี่ยนสีนะครับผมก็จะใส่มะยงชิดแล้วครับ เสร็จแล้วนี่เลยครับโหระพาแล้วก็พริกครับ น้ำเมื่อกี้ที่เราใส่ลงไปเนี่ย ก็จะทำให้พวกกุ้ง นะครับสุกมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำของมะยงชิดก็จะออกมานิดหน่อยตอนที่เขาเริ่มที่จะคลายความร้อนออกมานะครับเพราะตอนนี้เราใส่ความร้อนออกไปเนี่ย ตัวมะยงชิดก็รัดตัวเดี๋ยวพอเราเรา คลายความให้เขาคลายความร้อน เขาก็จะคลายน้ำนิดหน่อย ผัดให้ใบโหระพาสุกนะครับ ขอชิมหน่อย อืมน้ำปลานิดนึง อู้ เรียบร้อยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผัดมะยงชิดกับกุ้งแชบ๊วยครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมหน่อยนะครับนี่ตักน้ำน้ำหน่อยมีใบโหระพาด้วย ตัวมะยงชิดละเมียดเลยนะครับท่านผู้ชมครับความหอมของหอมแดงเนี่ยทำให้น้ำของกุ้งนะครับน้ำของมะยงชิดที่ผัดรวมกันกับน้ำหอมแดงที่ผัดจนหอมใส่น้ำปลาไปหน่อยเนี่ยนะครับออกเค็มๆหอมๆแล้วน้ำตาลเนี่ยผมใส่ไม่ได้เยอะนะครับอาจจะไปนิดหน่อยเพราะว่าตัวมะยงชิดเองจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วฉะนั้นเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ความเย็นแบบนี้ความหวานแบบนี้เนี่ยช่วยให้เราคลายความร้อนได้สบายสำหรับเมนูช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับปีนี้มะยงชิดเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองทำแบบนี้ดูจะได้อรรถรสของอาหารที่เป็นผลไม้มาผัดรวมกับกุ้งแล้วใช้หอมแดงเป็นสื่อตรงกลางครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสองเมนูเนี่ยก็ผ่านไปเรียบร้อยแต่ท่านผู้ชมครับสงกรานต์นี้เนี่ยอีกสองวันที่จะมาถึงเนี่ยจะกลับบ้านนะครับขับรถพาครอบครัวขึ้นไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยขอพรในวันปีใหม่ไทยอย่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็พบแต่ความสุขสมหวังกันตลอดสุขภาพแข็งแรงครับสัปดาห์นี้สองเมนูซัมเมอร์คลายร้อนกันจบเรียบร้อยพบกันใหม่สัปดาห์หน้า แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับที่จะมีเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมเอาละครับวันนี้ลาด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์สวัสดีครับ